อ่าปี เดี๋ยว
ตัวใหญ่เลย
วัดครับ
อ่าเขา อย่างใหญ่ ยังใหญ่ยังใหญ่ ใช้ไฟเต็มที่
ครับอันนี้แผงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแผงหกร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับโอ้ ยื่นกันแบบนี้เลยนะครับ สบายสบาย
แรงดีไม่มีหมด
สวยงาม เดี๋ยวก็ ใส่ mounting จับยึด mid clamp end clamp ครับ แผงรุ่นใหม่ล่าสุด เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวน็อตจะขาด ตะวันตกดินแล้วขึ้นแผงนะครับ แผงหกร้อยห้าสิบวัตต์ ใช้อยู่สิบสองแผง เป็นที่ติดตั้งใกล้ดอยขะม้อ ดอยขะม้ออยู่ตรงนู้น ครับตอนนี้ก็รันระบบแล้วครับ ภายในอาคารกำลังติดหลอดไฟอยู่นะครับเดี๋ยวรอติดตั้ง ตู้คอน sumer เสร็จแล้วก็ ค่อยมาเชื่อมต่อ เข้าระบบอีกทีนะครับอันนี้ก็จะเปิดไว้ปล่อยมันชาร์จแบตไว้ครับ ตอนนี้มันก็ใช้แบตอยู่เป็นไฟ standby ครับ แบตเตอรี่มีลูกเดียวอยู่ งานก็จะประมาณนี้นะครับเครื่อง สิบสอง เค ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากๆครับ รอบขนาดเท่าแบตเลยเนี่ย นะครับเดี๋ยวถ้าเชื่อมต่อเข้าระบบแล้วก็จะมาทำคลิปกันอีกทีนะครับ